เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับ One Punch Man World ครับสำหรับเกม One Punch Man World ครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนนะครับไปหา Memory Chip นั่นเองครับเราเนี่ยอยากจะรู้ว่า Memory Chip นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปไกด์ในส่วนของเรื่องของการหา Memory Chip นั่นเองครับซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Memory Chip เนี่ยมันสามารถหาได้จากคำขอแต่เราสามารถหาได้แบบเจาะจงก็ได้นะครับว่าเราอยากจะหาใส่กับตัวละครตัวไหนเราเนี่ยจะต้องตีบอสตัวไหนในแต่ละดันที่จะมีโอกาสได้ชิปนั้นๆให้กับตัวละครนั่นเองครับซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีกับเรานะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยที่เราเล่นอยู่และเรากำลังบิวตัวละครนั้นๆเนี่ยให้มันไปได้ไกลมากที่สุดครับเอาล่ะใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Topup นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับอย่างที่เรารู้กันครับในการฟาร์มชิป memory นะครับเราก็ต้องมาฟาร์มในส่วนของแคมเปญคำขอนั่นเองครับหลักๆนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคิดว่าเราเนี่ยจะต้องไปฟาร์มที่ชิป memory นะครับแต่ที่ไหนได้ครับเรายังสามารถฟาร์มจากที่อื่นได้เหมือนกันครับซึ่งในการทำ quest คำขอครับเราต้องเท้าความพื้นฐานก่อนนะครับเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราอยากจะได้ชิป memory ที่ระดับสูงๆเนี่ยเราก็ต้องไปทำเลเวลทีมของเรานะครับให้สูงที่สุดเหมือนกันครับผมยิ่งเราอัพเลเวลทีมของเรานะครับขึ้นไปสูงเรื่อยๆเนี่ยการปลดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นและเราก็จะยิ่งมีดันที่ให้เราล่าชิป memory เนี่ยได้สูงมากขึ้นครับแต่นะครับการดันเลเวลของทีมเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกันกับ rank ทีมนั่นเองครับเราเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องไปอัพขั้น rank ทีมด้วยเหมือนกันครับการอัพขั้น rank ทีมนะครับเราก็ต้องไปทำการตีบอสแบบฉุกเฉินนะครับโดยให้เราเข้ามาที่โอเปอเรเตอร์สมาคมครับอย่างที่เราเคยทำนั่นแหละครับเราเข้าไปที่แคมเปญคำขอนะครับหลังจากนั้นนะเราดูตรงคำขอฉุกเฉินครับเราเนี่ยจะต้องฟาร์มบอสนะครับให้ไกลที่สุดที่เราจะทำได้ครับยิ่งเราผ่านบอสและก็ผ่าน rank ให้มันระดับสูงๆเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการลงดันที่มีดันสูงๆให้กับเราลงและให้เราฟาร์มชิป memory ในระดับสูงๆได้เหมือนกันครับในการฟาร์มคำขออย่างที่เรารู้กันครับเราก็ต้องฟาร์มในตัวของดัน 5 เท่านั่นเองครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี 5 เท่าแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีโอกาสได้ชิปเนี่ยได้ตั้ง 5 ชิ้นนะครับก็คือมันได้เยอะมากนั่นเองเราก็รู้กันอยู่แล้วครับแต่บางอันนะครับมันก็ไม่มีดัน 5 เท่าเหมือนกันใช่ไหมทุกคนการที่ดัน 5 เท่าเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ1มันจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อ reset ทุกวันครับตี 5นะครับตี 5เนี่ยเรามาลุ้นดูเลยครับว่าตรงไหนที่มันมีดัน 5 เท่านะครับเพราะมันจะเป็นดันที่ดีที่สุดและมันจะได้ของได้เยอะมากที่สุดนั่นเองครับและนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมีดัน 5 เท่าขึ้นมาก็ต่อเมื่อนะครับเราเนี่ยทำการลงดันและก็ผ่าน 1 ครั้งครับมันจะทำการสุ่มดันออกมาให้กับเรา 3 ดันครับโดย 3 ดันที่มันสุ่มออกมานั้นมันก็จะมีโอกาสได้ 5 เท่าเหมือนกันครับเราก็ลงไปเรื่อยๆนะครับตัวไหนที่มันไม่มี 5 เท่านะครับเราเลื่อนดูแบบนี้เอ๊ะไม่มีนี่หว่าเราก็ลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำการสุ่มดันขึ้นมาใหม่ให้มันเจอ 5 เท่านั่นเองครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพลังงานที่เรามีเนาะยิ่งเรามีพลังงานเยอะเราก็จะมีโอกาสได้ 5 เท่าเยอะนั่นเองครับผม เอาละครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ดัน 5 เท่าครับเราก็ต้องไปฟาร์มแบบคำขอแบบทีมครับผมในทีมเนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับเข้าได้วันละ 3 ครั้งก็คือจะมีตั๋วให้กับเรานะครับวันละ 3 ครั้งฟรีถ้าเราไม่ลงนะครับมันก็จะ reset เป็นวันใหม่ก็จะเป็นอีก 3 ตัวต่อวันนั่นเองครับผมสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเข้าทีมนี้นะครับเขาต้องการทีมและก็ต้องการ rank เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าทีม เราก็ต้องเลือกทีมนะครับที่เขามีชิปให้กับเราแบบนี้นะครับเราก็ refresh 1ครั้งครับผมเพื่อหาทีมนะอันนี้ก็คือฟาร์มชิปเหมือนกันนะครับเราก็เข้าอย่างนี้นะส่วนใหญ่คนก็อยากจะเข้าทีมชิปนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีตั๋วดันให้กับเราแบบนี้ครับ3ตั๋วนะครับเราก็กดตั๋วเตรียมพร้อมเราก็สามารถลงฟาร์มได้นะครับวันละ3ครั้งเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับเราจะได้5เท่าแบบฟรีวันละ3ครั้ง อันนี้ก็คือการ test อันนี้ก็คือการฟาร์มแบบคำขอแบบทีมละกันนะครับโอเคเราก็จะเห็นแล้วครับว่าการที่เราจะฟาร์มเนี่ยเราจะหา5เท่าอย่างไรนะครับและต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องสนใจจริงๆเนี่ยเราต้องมาอ่านนะครับดันต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ fix แล้วว่าเราจะฟาร์มที่ชิป memory ใช่ป่ะเราก็ต้องไปดูตัวอื่นด้วยเหมือนกันครับอย่างเช่นรางวัลต่อสู้นะครับเราดูตรงนี้5เท่าเอ๊ะมันให้ชิปหรือเปล่าเราสามารถเช็ครางวัลตรงนี้ได้ครับที่ด้านซ้ายมือนะครับว่าเอ๊ะมันไม่มีโอกาสให้ชิปนี่หว่าบอสตัวนี้นะครับแต่5เท่าเราก็ลงไปเลยนะเพื่อโอกาสที่ดีนะครับแต่เราก็ต้องสามารถนะครับไปดูตัวอื่นได้เหมือนกันครับผมตัวอื่นเนี่ยให้ชิปหรือเปล่านะครับเราเลื่อนลงมาอย่างนี้เอ้ยสำหรับบอสจุงนะครับมันให้ชิปนี่ว่านี่ไงนะครับเป็นโอกาส drop ชิป2ชิ้นนะครับคูณ2นะเราสามารถดูชิปได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะ ฟาร์มชิปอะไรและก็ให้กับตัวละครอะไรนะครับโดยให้เราเนี่ยกดที่รูปแว่นตาหรือค้นหาตรงนี้ครับโดยมันจะมีโหมดกลไกนะครับตรงนี้นะ มันก็จะไล่ไปเลยนะครับชิปแต่ละชิปนะมันก็จะมีสายของสายแต่ละสายนะครับอันนี้อยู่รอดนะครับโจมตีกลยุทธ์แต่ผมแนะนำว่าให้ดูที่กลไกนะครับอันดับแรกก่อนที่อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานที่เราต้องหาให้ใส่ให้ตัวละครให้ได้นะครับเพราะว่าโหมดกลไกเนี่ยมันจะฝังชิปแต่ละชิปเนี่ยในแต่ละฟังก์ชันนะครับมันจะให้กับตัวละครนั้นๆเลยอย่างเช่นนะครับอันแรกเนี่ยนินจานะครับนินจาเนี่ยมันก็ให้กับโซนิกถ้าเราไปใส่โซนิกนะครับมันก็จะได้ผลแต่ถ้าเราไปใส่กับตัวอื่นไม่ได้นะอันนี้ก็คือเขาเลือกไว้ให้เลยนะครับสำหรับโหมดกลไกในชิปนี้อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือทัตสึมุกิเราต้องเอาไปใส่ให้กับทัตสึมุกิใช่ไหม อย่างเช่นตัวนี้นะครับซอมบี้แมนมันก็จะไล่มาเลยอย่างนี้ครับผมแต่ละตัวเลยนะมันบอกชื่ออยู่ตรงนี้ครับเราสามารถดูได้ว่าเราอยากจะฟาร์มชิปไหนแต่เราสามารถดูได้ทั้งหมดครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมัน drop ให้กับฮีโร่ตัวไหนบ้างครับโดยให้เรากดเข้าไปที่อัลบั้มมนุษย์ประหลาดนะครับโดยอัลบั้มบอสแต่ละตัวนะครับที่เราเคยผ่านในการ rank คำขอฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน drop อะไรและนะครับบอสตัวไหนที่เรายังไปไม่ถึงเนี่ยแต่มัน drop ชิปตัวที่เราต้องการเราก็ต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพื่อที่จะปลดบอสพวกนี้และเราถึงจะสามารถฟาร์มบอสได้เหมาะกับตัวละครฟาร์มชิป memory เนี่ยให้ตรงกับตัวละครของเราต้องการด้วยเหมือนกันครับผมสมมุติว่า ตรงนี้นะครับผมอยู่ rank 6เนี่ยมันปลดได้แค่นี้ใช่ไหมเราไปดูวัคซีนแมนนะครับวัคซีนแมนเนี่ย drop ของใครบ้างdrop ของไรเดอร์นะครับ <laughs> อันนี้สติงเกอร์นะโอ้โห drop แต่ละตัวเป็นตัวที่ผมไม่ต้องการเลยนะครับตัวนี้เนี่ย drop ของใครบ้างนะครับอาซูล่าเนี่ยเมทัลไนท์นะ ซิลเวอร์แฟงนะครับเห็นไหมมันก็จะบอกเลยนะครับบอสแต่ละตัวเนี่ยมัน drop ชิป memory ของใครอันนี้ทัตสึมุกินะครับ ซอมบี้แมนใช่ไหม เห็นไหมแต่นะครับชิป memory แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะ drop แค่ 2 ชิ้นนี้นะครับแต่ว่า 2 ชิ้นนี้เนี่ยโอกาสแค่ 8% นะครับเห็นไหมโอกาส 8% เนี่ยมันจะ drop แค่ 2 ชิปของ เจนอสทั้งนั้นเองนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมีโอกาส 2% นะครับเห็นไหมทุกอันเลยมีโอกาส 2% นี่นะครับวิธีการดูชิป memory นะครับอย่างเช่นผมจะไปดูของตัวนี้ละกันนะครับตัวนี้เนี่ยมัน drop ของใครบ้าง8%นะครับของโซนิกนะใครเล่นโซนิกอยู่กับปุริปุริพิซเนอร์นะครับก็สามารถมาฟาร์มเจ้าตัวรถได้นะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็ drop 2% เหมือนกันหมดทุกอันและเรานะครับสามารถดูได้ว่าเอ้ยเราอยากจะไปทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือผู้รับผิดชอบพัฒนาชิปนะให้เราทำการประสานและก็แยกชิปนะครับตรงนี้นะถ้าเราอยากจะแยกชิปตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยตัว rank 2 rank อะไรเนี่ยมันก็จะเยอะมากมายใช่ไหม เราก็สามารถแยกส่วนได้นะครับตรงนี้เนาะแยกส่วนเนี่ยเพื่อที่จะเอาชิปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปทำชิปใหม่นั่นเองครับโดยเข้าไปที่ประสานก็ได้นะครับนี่ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเอาชิปช่องไหนนะครับเวลาเราอยากจะบิวให้กับตัวละครของเราเนาะชิปที่เป็นสีทอง 25% ใช่ไหมชิปสีม่วง 75% นะครับแล้วแต่เราเนาะ แล้วถ้าเรานะครับอยากจะเจตจำนงนะครับเราก็สามารถแลกได้ด้วยเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เจตจำนงนะครับตัวใหม่ไปใส่ให้กับตัวละครของเรานะครับแต่มันก็จะสุ่มเนาะเราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับโดยใช้ชิปตัวนี้นะของเจตจำนงของเรานะครับที่เรามีอยู่สมมติว่าเราจะซื้อนะ เนื้อหานะครับมันก็จะมีโอกาสในการซื้อด้วยนะครับซื้อมาปุ๊บได้อะไรวันนี้คิเลตนะครับ ก็ได้คิเลตมาด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาก็จะสุ่มนะครับเลเวล1ถึงเลเวล3แค่นั้นเองนะ1ชิ้นนะครับสำหรับเจตจำนงนะเราก็สามารถมาซื้อได้นะครับถ้าอยากจะได้ชิปในการแลกก็สามารถมาแยกตรงนี้ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับในการ ค้นหาชิป memory และก็เจตจำนงนะครับในการฟาร์มของเราวิธีการอัพตัวละครต่างๆนะครับชิ้นนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆในการบิวตัวละครณช่วงกลางๆเกมนะครับฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ